ແມ່ເຈົ້າກິນຫອຍດິບ. ເອົາແລ້ວບາດນີ້ ໃສໆໆ ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກ່ອນ. ເຕີ ສະບາຍດີເດີນ້ອງລອຍ. ໂອ້ ກິນຫອຍດິບ. ເອົາຫອຍມາ ເອົາຫອຍມາແຕ່ໃສ? ຮະ? ຊ່າງເອົາໃຫ້.
ຫອຍ <coughs> ຕົກນັ້ນນີ້ເດ້.
ກ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ກ້ອຍຄືບໍ່ໃສ່ຜັກຊະ? ຄືວ່າມີຜັກຢູ່.
ໃສ່ຫຍັງຜັກ?
ຮະ? ຊິຂຶ້ນໄປກິນບໍ່ບັດ?
ໄປກິນໄດ໋.
ໂອ້ ສະບາຍດີລະ. ເນາະ ເປີດພາບມາກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນາງດອຍຄືເກົ່າເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນ. ແມ່ເຈົ້າກິນຫອຍດິບ. ເອົາແລ້ວບາດນີ້ ໃສໆໆ ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກ່ອນ. ເຕີ ສະບາຍດີເດີນ້ອງລອຍ. ໂອ້ ກິນຫອຍດິບ. ເອົາຫອຍມາ ເອົາຫອຍມາແຕ່ໃສ? ຮະ? ຊ່າງເອົາໃຫ້.
ຫອຍ <coughs> ຕົກນັ້ນນີ້ເດ້.
ກ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ກ້ອຍຄືບໍ່ໃສ່ຜັກຊະ? ຄືວ່າມີຜັກຢູ່.
ໃສ່ຫຍັງຜັກ?
ຮະ? ຊິຂຶ້ນໄປກິນບໍ່ບັດ?
ໄປກິນໄດ໋.
ໂອ້ ສະບາຍດີລະ. ດຽວໄປເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ກ່ອນເດີ ເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ບຸນນີ້ກ່ອນ. <coughs> ນາງລອຍກິນກ້ອຍຫອຍດິບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂພດອີ່ຫຼີນາງລອຍ ລາວມັກກິນຫອຍ. ຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ນາງບຸນເພັງເພິ່ນສົບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີຫຼາຍຫໍ່ຢູ່ດອກ ບຸນມີຍັງກິນບໍ່ໄດ້ ເຮັດໄປຊັ້ນ. ງົວໃຜມາຜູກໄວ້ນີ້ນ້ອງດອຍ? ງົວໃຜ? ງົວເຈົ້າບໍ່?
ມາແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ເອົາ ຫາໄດ້ໄໝ?
ສະບາຍດີໄໝ?
ເອົາ ເວົ້າກ່ອນ ຂອບໃຈເດີ ເອົາ ເວົ້າກ່ອນ.
ຂອບໃຈບ່າວລຸງ.
ບ່າວວຽງຊີ້ດອກ.
ບ່າວວຽງ.
ເວົ້າກ່ອນ.
ບ່າວລຸງ ບ່າວວຽງ. ເອົາເດີ
ເວົ້າໄໝ?
ບ່າວລຸງ ບ່າວວຽງ.
ເອົາ น่ะ ยังไออยู่บ่ ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวขึ้นเด้ โอ้ย ว่าสิมาถ่ายให้ FC เบิ่งอยู่ ขึ้นสิเกี่ยวอีกอยู่บ่นี่ เกี่ยวไฮ่หลายบัด เกี่ยวอยู่ไกลบ่
ขึ้นแต่ກ່ຽວເຂົ້າ โดย
มื้อคืนนี่น้องข่อยเหี่ยว ข่อยนี่เราปุ๊บ
น้องเจ้าเหี่ยวคืนนี้บ่ เหี่ยวใส่เจ้าบ่ หอยสุกบ่ คือหอยดิบนี่น้องหลอย
หอยสุก
ก้อยหอยพี่น้องเอ้ย ผู้
บ่แม่นหอยสุก หอยดิบ เออ
หอยดิบบ่ น้องหลอยกิน
พุ่น ข่อยต้มพุ่นก็ได้กิน
เออ เดี๋ยวข่อยสิลองเบิ่งกาบมัน
หอยดิบยังกับอันนี้ หอยสุก
อ้ายเกิ่งไปไสมื้อนี้
ไปรวม
ไปรวม
ไปยาม ไปกันไป
ไปแต่คืนนี้บ่ ไปเช้านี้บ่ จักโมงละมา
บ่ เช้า
9 โมง
ไปรวม อยู่เฮือนพาไป
จักโมงละมา มาค่ำบ่ จักหน่อยก็มาเลยติ ได้บ่ไปหาปลาวาน ได้กินบ่ได้ ได้สองโต
มา มาแล้วครับ ได้ สองโต กินหมด กินเช้า โอเค
ว่าผมเลย โอ้ กินผัก
นี่ก็เกี่ยวผัก มัดใช่
อ๋อ เกี่ยวได้เอาอันตอกมัดเฮ็ดเป็นกำบ่
โดย เนี่ยผักบัว ผักบัวแบงเขาย้านผิดกัน
เออ บ่กินเกียผักบัว กินแต่สลัดนะ กินบ่ได้ผักสลัด
นี่ได้หอยคุ
เพิ่นมาแต่ไส จั่งได้หอยได้หยัง
มาแต่นางแม่
เดี๋ยวเพิ่นซื้อหอยมา สุกคักแน่แล้วว่าหอยนี่
สุกคักแน่
ยันว่าลูกกินนะ ยันมันดิบ แซ่บบ่บุญเพ็ง ป๊อ คำข้าวบักใหญ่บุญเพ็งกะ อ้ายเกิ่งกินข้าวแล้วจั่งไป
ยัง
ยังอยู่บ่ เออ แม่นหยังอันนี้ ฮะ เจ้าหัวหยัง
บ่ได้หัวหยัง แล้วเอาเนาะ เอาเนาะ มื้อเช้านี้ มันถึง มาเอาก่อนไปเกี่ยวข้าว น้องก็ไห้
ฮะ ไผ น้องไห้ เจ้าบ่ได้เอาน้องบ่ใช่บุญเพ็ง
ข้อยนอน
เจ้านอน แม่เจ้าเกี่ยวแต่เช้าพุ้น ผัวได้สายเกิ่งได้ไปแต่เช้าพุ้น เออ แล้วไปรวมติ
ไปรวมเนี่ย
รวมหยังอันน่ะ
จักแล้ว
รวมทหารนี่บ่
คอยต้มเอาบ่เจ็บแต่ว่าหลุดคอ
บ่เจ็บดอกมันต้มคำหอยบ่แม่นหอยดิบ
ต้มเอานี่เบิ่งก็คักนะ
กินกิน ตัวดิบกับตัวสุกตัวใดแซ่บ
สุก
ตัวสุกบ่ ตัวสุกแซ่บก็กินตัวสุกเลย ไผสิกินตัวดิบ <coughs> เจ้าออกได้ตามันน่ะ
ออกเออ
ยันว่าบ่ย่านเบื่อบ่
ออกแล้ว เบื่อ
เบื่อบ่กินตามัน เออ น่ะ อ๋อเห็ดคำใหญ่แท้แต่คาคอเด้ แซ่บบ่ก้อยหอยนี่ เออเก่งอะดิลูกเจ้ากินเผ็ดก็ได้เนาะ
เออ บ่ได้เผ็ดนะ
บ่เผ็ดในไหนหมกพริกแดงฉลาดนี่ยังเอาเผ็ดนะ โอ้
บ่ได้เผ็ดนะ ก็ใช่ใช่ไหม
โอ้ <laughs> นางโดย จะคนเกี่ยวข้าวนำเช้า
นู่นดำ
พ่อเพิ่นบ่ได้เกี่ยวบ่ เพิ่นหากนมานี่บ่ โอ้
หากนมา
แล้วก็ ลูกแม่พานุ พานุมา
ใครเหรอ
คืนนี้ไอ้เกิ่งบ่ได้ไปก้านกบบ่จะคืน ได้แต่ปลามาหั่นนะก็ย่า
บ่ อย่าเลย
กินข้าวกับปลาเมื่อวานนี่ติ
แม่
หอยไปหาปลา แล้วก็หอยแล้วก็ปลา
หอยในไสบ่หอยว่าเพิ่นเอาให้
ทำไมเขาจะกินที่
ฮะ
ข้างในทำไมเขาเนี่ย
หอยนะ กับน้อยนำบ่อยาก อยากแนวใหญ่ๆ ปลาก็อยากกินตัวใหญ่ โอ้ นางโดยนี่โหดแท้ อยากกินตัวใหญ่โลดเนาะ ตัวน้อยแม่นบ่อยาก
บ่อยาก บ่จอยบ่ได้มา
บ่ เพิ่นบ่มาบ่ ลาวบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ จักแล้ว ข้อยบ่ฮู้
ข้อยก็บ่จักคือกัน ข้อยถามอยู่ว่าจอยเพิ่นบ่มา เพิ่นมีเวียกไปทางอื่น เพิ่นติดเวียก เพิ่นคาเวียกไปทางอื่น เพิ่นเลยบ่ได้มานำ มื้อหน้ามื้อในพุ้นแหละเพิ่นว่า
เป็นหยัง มันว่า
ไปโทรหาเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่ อ้ายเกิ่งย่างไปบ่ ไปกับไผอ้ายเกิ่ง
ไปกับลุงเขาไหม
ย่างไปบ่ เออ จักคน ຈັກຄົນ?
ย่างไปเหรอ
ຫ້າຄົນ.
ຫ້າຄົນ? 10 คนພຸ້ນ. ເຈົ້າອ່ານແລ້ວບໍ່ໜັງສືນະ?
ຍັງ.
ຊິອ່ານຢູ່ບໍ່? ຂ້ອຍຊິສອນມື້ນີ້.
ສອນຢູ່.
ສອນບຸນເພັງມື້ນີ້ ອ່ານຢູ່ບໍ່?
ອ່ານບໍ່?
ໂດຍ. ນາງຂ້ອຍ
ເຈົ້າທັນໄດ້ກິນເຂົ້າບໍ່ແຕ່ເຊົ້ານີ້? ຮະ? ນາງບຸນເພັງນີ້ຍັງທັນໄດ້ກິນບໍ່ນ້ອງດອຍ? ຍັງເປັນໄອຢູ່ ເຈົ້າຢ່າໄອໃສ່ນ້ອງເດີ ເດີ. ເວລາຢູ່ໃກ້ກັບນ້ອງ ເຈົ້າຢ່າໄອໃສ່ນ້ອງເດີ. ກິນໂລດຂະໜົມມັນບໍ່ໄດ້ຫວານ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊື້ຂະໜົມແນວຫວານ ຢ້ານວ່າເປັນໄຂ້ເປັນໄອ. ນັ້ນຢ່າໄອເວີຍ ໄອ. ກິນນ້ຳແມ່ ກິນນ້ຳ ເຈົ້າຢ່າເດ້ ເຈົ້າຢ່າກິນນ້ຳກ່ອນ ຄຳຢານະ. ຢາກິນເຂົ້າຕ້ອງກິນນ້ຳກ່ອນ. ຕຸ້ຍ ນາງລອຍ ປະຕູຕຳ. ສົບກ່ອນມັນລົງປ່ອງນະນາງລອຍ. ເອົາກ່ອນມັນລົງປ່ອງ ຈັກຢູ່ບໍ່ກ່ອນມັນ? ມັດໄວ້ພຸ້ນບາດ.
ພໍໝົດໄວ້.
ຮະ?
ພໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ບັກນາວ.
ເຈົ້າ ລາວເອົາໝາກນາວໃຫ້ ເຈົ້າຄືບໍ່ໃຊ້ໝາກນາວ?
ລືມ.
ລືມ. ໂອ້ ກິນຈົນອີ່ມຈັ່ງຊ້ອນເມືອ. ຄັກອີ່ຫຼີນາງລອຍນີ້ ກິນຈົນອີ່ມຈັ່ງຊ້ອນເມືອ. ເຮັດກິນໃສ່ຕົວເອງກໍຍັງບໍ່ຈັກຫຍັງເນາະ ບຸນເພັງ.
ຂ້ອຍກິນ ມາ ແມ່ຂ້ອຍກິນ ກິນ.
ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ຜົວຢູ່ບໍ່ ກິນເຮັດເຂົ້າ?
ບໍ່ ບໍ່.
ຮະ?
ມັນໃຫ້ຂ້ອຍຄືນ.
ໃຫ້ຫຍັງນະ?
ມັນໃຫ້ມື້ເຊົ້ານີ້.
ໃຫ້ຫຍັງ?
ເອົ້າ ຄົນເມົາ ມາແຕ່ທຳ
ມື້ນີ້ບໍ່?
ເຊົ້ານີ້.
ແລ້ວໃຫ້ເລື່ອງຫຍັງນະ?
ມັນໃຫ້ຂ້ອຍ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເລື່ອງຫຍັງ.
ເອົ້າ ບໍ່ໃຫ້ເລື່ອງຫຍັງ ລາວຄືໃຫ້? ລາວຄືຊິໃຫ້? ຮະ?
ແມ່ຂ້ອຍຊິໃຫ້ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ໝົດ.
ໃຫ້ເບິດ. ຈະບອກລາວໄປຫາກິນບໍ່? ເຈົ້າບອກລາວໄປຫາກິນບໍ່ ລາວຈັ່ງໃຫ້ນະ? ຮະ? ແລ້ວເຈົ້າເວົ້າແນວໃດ?
ມັນໄປມື້ຄືນນີ້.
ລາວເວົ້າຊື່ໄປຈັກວ່າລາວໃຫ້ ລາວບອກເດັກນ້ອຍຊື່ໄປຈັກ ລາວເວົ້າຫຼັງ ສຽງຫຼັງຊື່ໄປຈັກວ່າລາວໃຫ້.
ມາແຕ່ໃສ? ມາແຕ່ກິນເຫຼົ້າ.
ຄືນນີ້ບໍ່? ເອົ້າ ມາແຕ່ກິນເຫຼົ້ານັ້ນໄດ້ບໍ່ ໄປຫາປາມື້ວານ?
ມື້ເຊົ້ານີ້ກາງຄືນ.
ແກະເອົາລູກ ແກະເອົາແລ້ວເອົາເຂົ້າໄປໄວ້. ມາຊິແກະໃຫ້ມາ. ມາ ມາ ບ່າວຊິແກະໃຫ້ມາ. ກິນໂລດແລ້ວຜັກກະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ ລາວໄປ ລາວກິນເຫຼົ້າໂລດ ລາວໃຫ້ເຈົ້າ. ເຈົ້າເວົ້າແນວໃດທຳອິດ ລາວຈັ່ງໃຫ້?
ຂອງດັງ.
ຮະ?
ສຽງດັງຜົວຂ້ອຍ.
ຜົວເຈົ້າເວົ້າສຽງດັງ. ແລ້ວເຈົ້າເວົ້າແນວໃດ?
ແລ້ວວ່າ ເຈົ້ານີ້ຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ລະນາ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າ. ຂ້ອຍເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍກ່ຽວເຂົ້ານາພຸ້ນ.
ເຈົ້າບອກໃຫ້ລາວໄປກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍ. ແລ້ວ
ຂ້ອຍຊິເອົາລູກ ອັນນີ້ເອົາລູກແດ່ ໄປກ່ຽວເຂົ້າແດ່ ຂ້ອຍຊິເອົາ ເອົາເບິ່ງມັນຊິເອົາບໍ່ ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າອີກອັນນີ້ແຮງແມ່ລົງກ່ຽວເຂົ້າ ໄປກ່ຽວແນວ.
ອໍ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າລາວບໍ່ຢາກເອົາລູກ.
ໂດຍ ແບບນີ້ນະ.
ບໍ່ຢາກເອົານ້ອງ.
ເຈົ້າກໍຢາກໄປກ່ຽວນຳແມ່ບໍ່?
ໂດຍ ເປັນນະ.
ເຈົ້າກໍກ່ຽວເປັນບໍ່? ໂດຍ. ລະວັງກ່ຽວຕັດມື ມືກຸດເດ້. ບໍ່ຢ້ານບໍ່ມືກຸດ?
ບໍ່ຕ້ອງເກາະ.
ຈະເຮັດມັນຊິໝຸ່ນນະ. ມັນໝຸ່ນນະ ມັນບໍ່ແຊບນະ.
ເບິ່ງເຂົາແນວຄຸຍ
ຊັອກໂກແລັດ ຊັອກໂກແລັດ ຊັອກໂກແລັດ.
ຊັອກໂກແລັດບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແຊບບໍ່ຊັອກໂກແລັດ?
ໂດຍ.
ນ້ອງຫຼອຍກິນເບິດມື້ດຽວນັ້ນ.
ຢາກກິນນະ.
ໄວ້ໃຫ້ລູກເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ ບຸນເພັງ.
ກິນນຳກັນ.
ເອີ ແມ່ໃຫຍ່ແລ້ວກໍບໍ່ກິນເດ້ ໄວ້ໃຫ້ລູກ. ອີ່ມໄດ້ເຂົ້ານະ ຄືຢູ່ກິນຫອຍໄດ້ດອກບາດ.
ອີ່ມແລ້ວເຂົ້າ ມັນບໍ່ຢາກ.
ມັນບໍ່ຢາກກິນຈັກເທື່ອແລ້ວມື້ນີ້.
ຫາກິນ.
ຫາກໍກິນນີ້ບໍ່? ເຊົ້ານີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຍັງ.
ດຽວວ່າກິນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວມັນບໍ່ຢາກນະ.
ຂ້ອຍກິນໝົດ ແມ່ບໍ່ກິນໝົດ.
ຄົນເພິ່ນມາເຮັດຫຍັງຈະຄືຫຼາຍຄົນແທ້ຢູ່?
ກ່ຽວເຂົ້າ.
ເພິ່ນມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍ?
ຕັດເຂົ້າ ຕັດເຂົ້າ.
ຕັດເຂົ້າຢູ່ໃສ?
ຢູ່ນີ້ເດີ.
ເອົາຫຍັງຕັດ?
ມາຈັກ.
ຮະ?
ມາຈັກ.
ເອົາຈັກຕັດ.
ອັນນີ້ໃຫ້ຈັກຕັດແບບນີ້.
ທັງຈັກຕັດແດ່ ທັງຄົນກ່ຽວແດ່.
ແມ່ນ.
ສອງແບບເລີຍ. ເຜັດບໍ່? ເຮັດກິນເຜັດກໍໄດ້ ໃຫ້ລູກກິນນຳກະ ກິນນ້ຳນະ ຢ່າໄປຖອກລົງຫັ້ນເດີ FC ເພິ່ນຮ້າຍເດີ. ບຸນເພັງເດີ ເຈົ້າຢ່າຖອກລົງຫັ້ນເດີ. ກິນນ້ຳໄປຖອກລົງລຸ່ມເດີ ຖອກລົງນອກພີ້ເດີ. ກິນຂະໜົມຕໍ່ບໍ່ບາດ? ຮະ? ກິນເຂົ້າແລ້ວຢາກກິນຂະໜົມຕໍ່ໂລດອັນ. ເຮັງຢາກກິນກ່ອນຮອດລູກອີກນີ້ເນາະ. ເຮັງຢາກກິນກ່ອນຮອດລູກອີກ. ເບິ່ງຊິແກະໃຫ້ນີ້. ເອົາໄປໄວ້ເດີ ກິນອັນໜຶ່ງນະ ໄປໄວ້ເດີ. ໂອ້ ຍາກແທ້ອັນບຸນເພັງ ຂ້ອຍກໍແກະບໍ່ໄດ້ຄືກັນກັບເຈົ້າແຫຼະ ແກະບໍ່ໄດ້ຄືກັນກັບບຸນເພັງເດ້. ເອົາ ເອົາ ໄປໄວ້. ແມ່ນຫຍັງ ເຮັດຫຍັງຫາ ຮະ ເຮັດຫຍັງຫາ? ແທ້ເຂົາບອກວ່າໃຫ້ຮ່າຍນ້ຳໄວ້ ຄືບໍ່ຮ່າຍ? ບໍ່ ນ້ອງດອຍ <coughs> ເຂົາບອກໃຫ້ຮ່າຍນ້ຳໄວ້ ຄືບໍ່ຮ່າຍວະ? ໂອ້ຍ ນາງດອຍນີ້ ເຈົ້າຈະເວົ້າຫຼັງໄດ້ລູກ ນ້ອງຕື່ນນະຫະ.
ນ້ອງຂ້ອຍ
ຊິເຮັດຫຍັງອັນນີ້ບັນເພັງ ຮະ? ໄປຖິ້ມແມ່ ໄປຖິ້ມ.
ນ້ອງເຈົ້າຕື່ນນະ ນັ່ງລົງລູກ ນັ່ງລົງນີ້ ນັ່ງລົງ ຈຳດີເຈົ້າເອົາມາຍັງອັນນີ້ ຮະ? ເຈົ້າມາເຮັດຮົ່ມເຮັດໝວກບໍ່? ເຈົ້າໄປກ່ຽວເຂົ້ານະ ມັນຮ້ອນບໍ່?
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກວາດເຮືອນບັດນີ້ ກວາດພາເຂົ້າບັດນີ້ ເອົາກັນພອຍມາກວາດບັດນີ້ ເຮັດເປັນບໍ່? ກິນເຂົ້າແລ້ວເອົາກັນພອຍມາກວາດ.
ບຸນມີຕື່ນແລ້ວບາດນີ້. ເກັບໄວ້ໃຫ້ມັນເປັນລະບົບລະບຽບ. ເຮືອນເລີ່ມຮົກອີກແລ້ວວ່າ FC ວ່າ ເກັບໄວ້ພັບໄວ້. ແຊບບໍ່?
ໂດຍ.
ນຸ່ງນັ້ນໃຫ້ ນຸ່ງອັນ ສົ່ງໃຫ້ລູກ ລູກຕື່ນນອນນະ. ນ້ອງດອຍ ໃຫ້ນຸ່ງສົ່ງໃຫ້ລູກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວວຽງກີອັນຈົບຄລິບກ່ອນ ຄລິບນີ້ກະຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ອ້າຍບຸນເກິ່ງໄປລວມເພິ່ນວ່າເນາະ ມາບໍ່ຢູ່ຊ້ຳມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງຫຍັງນຳໃຜລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງຫົວເລາະນຳ FC ລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນາງດອຍເຮັດກິນຫອຍພີ່ນ້ອງ ຫອຍດິບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເນີ້ຍຫອຍ ນາງດອຍກິນຫອຍດິບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກິນຫອຍດິບເລີຍນາງດອຍ ໂຫດອະດີ. ເນາະບຸນມີ ແມ່ນບໍ່ບຸນມີ? ໃຊ່ ໃຊ່ ອັນຫອຍສຸກ ໃຊ່ສະກາບມັນໄປໃຊ່ສະ?
ມັນເຄັງຖິ້ມຢູ່ຫັ້ນ.
ເຮັດອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ໄອ້ເກິ່ງນີ້ ໄປທາງໃດ? ໄປລວມວຽກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນວ່າ. <coughs> ມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຜິດພາດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກິນເຂົ້າຫາກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຫົດອັນ <coughs> ຜັກເພິ່ນ ຫົດຜັກບໍ່ມື້ນີ້ກະນ້ອງດອຍ? ເພິ່ນສວນຜັກເພິ່ນ. ມັນແດດມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝົນເລີ່ມຢຸດຕົກຕັ້ງແຕ່ມື້ວານນີ້ແຫຼະ ຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງມື້ວານ. ໂອ້ ອອກແລ້ວຜັກຫອມເນາະ ອອກຍາວເຕີບແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ສວນເພິ່ນ FC ວ່າຕະໄຄຕະຄິ້ວເພິ່ນປູກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງບໍ່ໃຫຍ່ ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນໃຫຍ່ກ່ອນ. ພາດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທັງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄປກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເນາະ.